สวัสดีค่ะ บ้านช่อมณีสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ชุดไฟตำหรับหลวง หรือเข็มขัดอยู่ไฟหลังคลอดกันนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะช่วยให้หน้าท้องหลังคลอดของคุณแม่ยุบไวนะคะ มดลูกเข้าอู่สนิทนะคะ ในเซตนี้นะคะ ก็จะมีคู่มืออยู่ในกล่องให้นะคะ แต่วันนี้เราจะมา ทำวิดีโอสาธิตวิธีการใช้ ให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ในแต่ละวันนะคะ คุณแม่ก็เตรียมนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ก็คือกล่องเหล็ก 4 ใบนี้นะคะ แล้วก็แท่งชนวนหรือแท่งถ่าน แท่งถ่านตัวนี้คุณสมบัติจุดไฟเพื่อให้ความร้อนนะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดผ้า1ผืน แล้วก็จะมีไม้ขีดหรือ แบบนี้นะคะ ที่จุดเตาแก๊สก็ได้นะคะ เพื่อจะเอามาจุดตัวแท่งถ่านตัวนี้นะคะ จุดไฟขึ้นมา เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือให้ เอากล่องนะคะ เปิดฝาไว้ นะคะ วางไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ แล้วก็เอาตัวแท่งถ่านตัวนี้นะคะ มาจุดไฟค่ะ จุดไฟนะคะ ก็เหมือนจุดบุหรี่อะค่ะ จุดให้มันติดเป็นไฟแดงๆนะคะ นี่นะคะ มันก็จะติดเป็นไฟแดงๆ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตัวแท่งถ่านตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องค่ะ วางลงไปเลยนะคะ1แท่งต่อ1กล่องนะคะ แล้วก็ปิดฝา นะคะ แค่นี้ค่ะ ทำอย่างนี้ให้ครบทั้ง4ใบนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องของเข็มขัด ทั้งหมดจะมี4ช่องนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เราจะมีหุ่นจำลองไว้ให้นะคะ ก่อนคาดนะคะ ก็คือให้คุณแม่นะคะ ใส่เสื้ออยู่บ้านตามปกตินะคะ แล้วก็หา ผ้าขนหนูนะคะ ผ้าเช็ดตัวธรรมดาแบบนี้นะคะ มาพับแล้วก็ห่อรอบตัวไว้ รอบหน้าท้องไว้แบบนี้นะคะ ก่อนที่จะคาดเข็มขัดตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีใครช่วยคาดเข็มขัดนะคะ ให้เรานะคะเลื่อน เอาเข็มขัดนะคะ มาผูกปมทางด้านหน้าท้องก่อน พอผูกเสร็จคุณแม่ก็เลื่อนเข็มขัดมาไว้ช่วงบริเวณหน้าท้องแบบนี้ คาดแล้วนะคะ เดินไปเดินมาได้นะคะ นั่งได้ นะคะ ทำงานบ้านเบาๆได้นะคะ แต่ยกเว้นห้ามนอนนะคะ หรือห้ามอุ้มเด็กนะคะ เพราะว่า เด็กเขาอาจจะดิ้นนะคะ แล้วเท้าหรือขาเขาอาจจะไปโดนเข็มขัดตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ห้ามคาดแล้วไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ลมแรงๆนะคะ เพราะไฟในกล่องเนี่ยอาจจะปะคุได้ เพราะว่ามันมีแรงลมเข้ามากระตุ้นนะคะ คาดไปอย่างนี้ค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ จะเริ่มร้อนนะคะ เราจะเริ่มอุ่นก่อน พอเริ่มอุ่นแล้วเริ่มร้อน ร้อนจนทนไม่ไหวนะคะ ให้คุณแม่หมุนค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งของเข็มขัดตัวนี้นะคะ มาทางด้านข้าง พอร้อนด้านข้างนะคะ ร้อนจนทนไม่ไหวนะคะ ก็ให้หมุนเข็มขัดอันนี้นะคะ ไปทางด้านหลัง สลับเปลี่ยนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้ง4ทิศนะคะ วนอย่างนี้ไปค่ะ จนกว่าจะหมดร้อนนะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันวันละครั้งนะคะ 1ครั้งเนี่ยจะร้อนนานประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะ เดินไปเดินมาได้อย่างที่บอกนะคะ ใช้ง่ายค่ะ ทำทุกวันสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เห็นผลดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ สาธิตวิธีการใช้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ 8 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันนะคะ ค่ะ บ้านช่อมณีขอบคุณค่ะ